ดี Health Variety สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน จะดีไหมถ้าเราสามารถย้อนสุขภาพไปยังวัย ยี่สิบ ได้ใน เจ็ด วัน
ดีเลยครับ ไม่มีใครอยากไม่แก่มั้ง
ก็ดีมากครับอยากกลับไปเหมือนกับตอนที่เป็นอายุน้อยๆครับ ก็ทำได้ทุกอย่างแหละครับ ที่อายุน้อยๆแต่ตอนนี้โรคชราทำอะไรไม่ได้เลยครับ
อ่าถ้าถ้ามีก็อยากจะซื้อ ซื้อกิน ขอให้ดีอะนะร่างกายเราจะได้แข็งแรง เพราะมันยังไม่ถึงอายุตาย
สวัสดีครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee นะครับ สัญจรมาเยี่ยมคุณพ่อทองคำใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับใช่ครับ
ครับผมคุณพ่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่เคหะชุมชนคลองเตยแฝดหนึ่งถึงสิบครับ
แฟลตหนึ่งถึงสิบนะครับ
ครับ
ที่คลองเตยนะครับ
ครับ
คุณพ่อครับ ปีนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุหกสิบสี่ปีครับ
อายุหกสิบสี่นะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee คุณพ่อมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้าง
มีหลายอย่างครับมีโรคไตโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
ครับแล้วก็เวียนวิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะนะครับ
ครับ
โรคเหล่านี้คุณพ่อครับเป็นมากี่ปีแล้ว
โรคเหล่านี้เป็นมาประมาณ สัก สามสี่ปีได้แล้วครับ
สามสี่ปีแล้วนะครับ จากโรคแรกที่เป็นโรคอะไรครับ
ที่แรกเลยนี่เป็นเกี่ยวกับเบาหวานครับ
ครับเบาหวานก่อนเลยนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอทานยาเบาหวานอย่างเดียวใช่ไหมฮะตอนแรกที่เป็น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นกลายเป็นหลายโรคขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ตอนนี้ทานยาอยู่วันละกี่กี่อย่างแล้วครับคุณพ่อ
วันนี้เหลือประมาณทั้ง เช้าทั้งก่อนนอนประมาณสักสิบเม็ด
สิบเม็ดเลยเหรอครับโอ้โห
ครับใช่ครับ
แล้วทานแบบนี้มา สามสี่ ปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วท้ายสุดเนี่ยคุณพ่อเป็นอะไรครับ
มา เวียนศีรษะมาเป็นมือชาแขนขาข้างขวาครับ
ชาแขนขาข้างขวาเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ครับ เกิดเส้นเลือดสมองตีบครับ
เส้นเลือดสมองตีบ
ครับ
ทำให้เป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซีกไหนครับคุณพ่อ
ซีกขวาครับ
ซีกขวาทั้งซีกเลยตอนที่เป็นเนี่ยเป็นหนักขนาดไหนอัมพฤกษ์
ครับ เป็นแบบเดินไม่ได้ ดูลุกนั่งไม่ได้เลยครับนอนกับ้นอนล้มหมอนนอนเสื่อเลยครับ
โอ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบขับถ่ายก็ก็ลุกช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วแล้วทำยังไงครับคุณพ่อ
ถ่ายแสงเพิดฉี่ยังเพิดอย่างเดียวครับ
อ๋อต้องใช้แพมเพิร์สเลยโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนดูแลก็ลำบากสิครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ต้องมีคนเฝ้าต้องคอยดูแลตลอดเลย
ลูกสาวเป็นคนดูแลครับ
โอ้เป็นอัมพฤกษ์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณลุง
เริ่มเป็นวันแรกวันที่ยี่สิบเก้า ตุลาคมช่วงสักสิบหกนาฬิกาครับ
โอ้คุณพ่อจำแม่นเลยนะครับ
ครับ
ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยาทานปกติใช่ไหมครับ
ครับให้ยาละลายเลือดทานครับ
อ๋อต้องใช้ยาละลายริ่มเลือดนะครับแล้วหลังจากที่คนมาแนะนำ
ครับ
G Arvee ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วมีคนมาแนะนำ G Arvee ให้ใครใครเป็นคนให้ทานครับคุณพ่อ
ครับ คุณรจนาเจริญเกษมสุขเลยหัวหน้าศูนย์ชุมชนคลองเตยครับ
อ๋อหัวหน้าศูนย์มาแนะนำให้ทานนะครับแล้วทานตอนแรกตอนแรกเนี่ยทานยังไงครับ
ครับใช่ ตอนแรกสองวันแรกผมทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทานไป
ก็มันรู้สึก ก็ก็ดีครับดีดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้วต่อมาพอวันที่สามมาลูกสาวว่าพ่อทานสองเม็ดทีเดียวเลยหลังอาหารเช้าก็ทานวันละสองเม็ด
ฮะ อ๋อ ทานวันละสองเม็ดครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับอาการ
เช้า ครับ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ
ที่เป็น ครับดีขึ้นตามลำดับเนี่ยดีขึ้นยังไงครับคุณพ่อ
ครับสามารถ คือสามารถลุกเดินได้ก้าวได้จาก เดินสี่ห้าสิบเมตรเป็นร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรไปเรื่อยครับ
ครับ เดี๋ยวครับที่ลุกเดินได้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับกล่องที่เท่าไหร่
กล่องที่แรกเลยครับกล่องแรก
กล่องแรกเลย
ครับกล่องแรก
จำวันได้ไหมครับว่าวันที่เท่าไหร่ที่หลังจากที่ทานไปแล้วลุกขึ้นเดินได้เนี่ย
ทานได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
ลุกขึ้นเดินได้เลย
ครับ
วันตอนนั้นที่ทานอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือวันที่สามเนี่ยลดลดลงมาเหลือวันวันละสองเม็ดถูกไหมครับ
สองเม็ดหลังอาหารเช้า
มื้อ หลังอาหารเช้าเท่านั้น
ครับ
นะครับแล้วก็พอผ่านมาวันที่เจ็ด
ครับ
นะครับก็คือหลังจากวันที่วันสองวันแรกเนี่ยทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วพอวันที่สามทานวันละสองเม็ดมื้อเช้า
ครับครับ
นะครับแล้วทานแบบนี้พอจนถึงวันที่เจ็ดลุกขึ้นเดินได้
ครับ
โอ้โห
สามารถที่ลุกก้าวขึ้นแล้วขยับเดินเดินเดินได้ไปเรื่อยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยทานมากี่กล่องแล้วครับคุณพ่อ
ทานมาสามกล่องกับครึ่งหนึ่ง
สามกล่องครึ่ง
ครับ
แล้วตอนนี้สามผ่านมาสามกล่องครึ่งแล้วเนี่ยอาการเดินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้สามารถเดินโดยไม่ถือไม้พยุงอะไรได้ประมาณสัก ทั้งเช้าทั้งเย็นพันพันกว่าเมตรหรือหนึ่งพันเมตร
โอ้โห พันเมตรนี่คือหนึ่งกิโลนะคุณพ่อ
ความยาวครับ ครับครับครับใช่ครับ
แสดงว่าเช้าเนี่ยเดินครึ่งกิโล
ครับ
เย็นเนี่ยเดินอีกครึ่งกิโลโอ้โห
ได้เลยครับได้เลยครับ
โดยไม่ต้องใช้ไม้พยุงเลย
ครับใช่ครับ
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าอะไรเลยโอ้ครับนี่แหละครับ
ครับใช่ครับ ครับ
คุณพ่อครับ
ครับ
ได้ทานผลิตภัณฑ์เจียวี่แล้วเนี่ยได้ทานตัวอื่นอีกหรือเปล่าฮะอาหารเสริมยี่ห้ออื่นได้ทานไหม
ไม่มีครับไม่มีทานอย่างเดียวเนี่ยครับ
ไม่ไม่มีเลยนะครับ
ครับครับ
ทานแต่เจียวี่ตัวเดียวนะครับอันนี้คุณพ่อยืนยันเลยนะครับ
ครับ ครับ ยืนยันครับ
โอ้ครับแล้วตอนนี้ผ่านมาถ้านับระยะเวลาตั้งแต่เริ่มทานจนถึงตอนนี้สามกล่องครึ่งเนี่ยประมาณกี่อาทิตย์แล้วครับคุณพ่อ
ผมเริ่มทานยา เปียวี่ประมาณสัก หกสิบเม็ดวันละสองเม็ดก็ ประมาณ เดือนนะครับ
อืม
เดือนกับสองวันได้
ครับตอนนี้สามกล่องนะครับผ่านมาประมาณเดือนกับสองวัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เดินได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับก็ยืนยันกันนะครับ
ครับ
คุณพ่อครับในฐานะที่คุณพ่อทองคำได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee แล้ว
ครับ
ผมอยากให้คุณพ่อฝากอะไรเป็นวิทยาทานต่อกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ ก็ขอฝากถึงท่านผู้ชมนะครับถ้าใครมีอาการมึน มึนมึน เท้าชาเท้าหรือมือหรือเวียงเวียนศีรษะ
ครับ ครับ อืม
ให้ทาน อาวีตัวนี้นะครับ
ครับจีอาวีตัวเนี้ยนะครับ
แล้วจะป้อง จะป้องกันเป็นอัมพฤกษ์พาตได้ผมเข้าใจว่านี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ๋อครับแล้วอาการอื่นนอกจากอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ยได้มีเรื่องอะไรบ้างอีกไหมครับพ่อ
ครับ
ความแข็งแรงความอะไรรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ แข็งแรงมากครับเดินไม่มีเหนื่อยครับเดินไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วอาการนอนหลับเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
ก็หลับดีขึ้นครับนอนหลับนอนอะไรดีขึ้นครับเบาตัวสบายตัว
หลับดีขึ้นนะครับ ทานอา เบาสบายตัวนะครับหลับลึกนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ครับผมแล้วการทานอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับเพียงอาหารดีทุกมื้อเลย
ครับผม
ทานได้สามมื้อเลยอาหารครับ
ครับผมเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเสียงยืนยันจากคุณพ่อทองคำนะครับชาวชุมชนคลองเตยนะครับที่มาพูดเป็นวิทยาทานหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ไปแล้วนะครับสามกล่องครึ่งนะครับอาการสุดท้ายก็คือเป็นอัมพฤกษ์นะครับแล้วก็ทานไปวันที่แค่เจ็ดวันนะครับก็ลุกขึ้นมาช่วยตัวเองได้เดินได้เข้าห้องน้ำได้ทุกอย่างนะครับทานข้าวเองได้อะไรได้อาบน้ำเองได้ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ตอนนี้
ครับผม
ลูกยังช่วยอาบอยู่ครับเพราะใช้ได้มือเดียวมือนี้ยกได้ไม่สุดครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี้ยกได้ไหมครับคุณพ่อ
ยกยกยกไม่ได้เลยครับยกไม่ได้เลยนิ้วกระดิกไม่ได้เลยครับ
ยกไม่ได้เลย ครับแต่ตอนนี้กระดิกได้แล้ว
กระดิกได้ทุกนิ้วเหลือที่กำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเองครับ
อ๋อครับผมเอาละครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณคุณลุงทองคำนะครับที่มาพูดเป็นวิทยาทานนะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ครับแล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ